สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Slime Rancher นะครับใน part ที่หกนะครับมาครั้งนี้ไม่ได้มาไลฟ์นะครับมาเล่นนะครับผม <laughs> ดูดิแล้วแม่งก็หลุดกันอยู่เนี่ยแหละฮะโอ้ผมละปวดหัวกับพวกสไลม์พวกนี้ นะฮะเป็นสไลม์นิสัยไม่ดีชอบหลุดออกจากกรง แล้วก็ออกมาทำไอตัวนั้นมาบุกซะแบบเราเละเทะหมดฮะ อ่ะเอาไก่ไปกินไป ออกมาทำไมกันฮะ ออกมาทำไม แกมานี่เลย แกต้องไปอยู่กรงนั้นแล้วนะครับแหม ออกมากันได้ยังไงเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย ไปอยู่ในนี้กันให้หมดนะฮะ อีกตัวหนึ่งด้วยครับนะสำหรับไอตัวสลามระเบิดที่เราเลี้ยงเยอะไม่ได้ฮะเลี้ยงเยอะหลุดนะครับพอหลุดปุ๊บโอ้โหเขาก็มากินไอพวก อ่าเขาเรียกว่าไง มากินไอพวก pot เนี่ยครับพอกินปุ๊บ เป็นไงล่ะครับทาก็บุกครับพอทาบุกปุ๊บตัวอื่นนี่ชิบหายวายป่วงกันหมด ไปอยู่ในนี้เลย เออ ต้องเป็นเด็กดีกันบ้างสิเห็นไหมสลามน้ำเขาอยู่กันนิ่งๆ ผลิต pot ให้เราฟรีๆชิวๆขนาดนี้ ไม่ดูตัวเองบ้างเลยว่าทำไมถึงเป็นคนแบบนี้นะฮะ หลุดออกมาอีกแล้ว pot ไหนดูซิโอ้โห pot เกินร้อยแล้วเนี่ย ต้องเก็บไปขายบ้างแล้วครับแหม เยอะจริงๆนะฮะ pot เก็บไปขายครับเก็บไปขายครับ คือรวยแล้วตอนนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ยสำหรับเกม Slime Rancher นะครับต้องรอมันอัปเดตอย่างเดียวเลยเพื่อจะได้เปิดแล้วเอาสไลม์ตัวใหม่มาเลี้ยงนะครับผมนะตอนนี้ก็ได้แค่นี้ไปก่อนนะฮะนะเก็บตังค์ไปเรื่อยๆรอมันอัปเดตฮะ น่า ราคากำลังขึ้นเลยฮะ ขายไปเลยครับผม ป๊าบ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 คือตอนนี้รวยแล้วครับรวยเละๆบอกเลย รวยมากนะฮะรวยได้อีกด้วย <laughs> อ๋อผิดผิดผิด โอเค รวยมากอันนี้ต้องเอาไปเก็บก่อนนะครับเพราะว่ามันขายยังไม่ได้ราคานะฮะสลามน้ำผึ้ง มาเอาสลามลาวามาก่อนมาสลามลาวามา ตอนนี้กำลังราคาขึ้นนะเราขายได้ฮะรวย บอกเลยว่ารวยมาก ราคากำลังดีฮะโอ้โหแล้วดู หลุดออกมาหมดนะฮะ ไป เอาไปขายฮะสลามลาวาขายต่อครับผม โอ้สลามล็อกก็เริ่มราคาแพงขึ้นนะครับเนี่ยได้ต้องสามสิบต่ออันเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ นะครับอันนี้เอาไปเก็บก่อนครับผม เก็บมีที่เก็บไหมนะโอเคเก็บตรงนี้ครับ ราคาขึ้นแล้วเราค่อยขายครับผม เอา pot มาเก็บไว้เยอะๆนะฮะขายที่แบบรวยสิบล้านอะไรเงี้ย <laughs> ได้มีตังค์เยอะๆไง มามามาอันนี้ก็เต็มร้อยแล้วฮะโอ้ ล้นจริงๆตอนนี้ pot ล้นมาก ไปเลยฮะเต็มร้อยแล้วฟับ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 เก็บไว้ฮะ ดูขนาดดูดออกมายังเกินนะฮะเต็มแล้วอะ โอ้โห จะร้องนะฮะ <laughs> รวยเกินไงช่วงนี้ <laughs> รวยเกินไปโอเคขายทิ้งไปก็ได้บ้างครับ ขายทิ้งไปบ้างก็ได้ อย่าไปซีเรียสตอนนี้ไม่รู้จะเอาตังค์ไปทำอะไรแล้วเนี่ย รวยเกินแล้ว โอเคเมื่อครั้งที่แล้วจะทำอะไรนะไปจับสลามมาเพิ่มเหรอ ทำเป็นสลามอะไรดี อันนี้สลามน้ำผึ้ง สลามแมวดีกว่าเนาะสลามแมวผสมสลาม นางฟ้าเขาเรียกอะไรไม่ใช่นางฟ้าสิเขาเรียกว่าสลามเรืองแสงนะครับ ไปเดี๋ยวทำสลามแมวกับเรืองแสงรวมกันดีกว่าฟับฟับ ฟับฟับ ฟับฟับ ฟับฟับแมวเรืองแสง แมวเรืองแสงเต็มเลย กินเข้าไปเลย เจ้าจะได้เป็นแมวเรืองแสงโย โคตรงาม ตัวใหญ่ขึ้นนะฮะ เราจะเพาะพันธุ์แมวสลามเรืองแสง <laughs> ครบยังตัวนี้ตัวนี้กินเข้าไปฟัม ครบยังกินครบยังไม่มีตัวนอกคอกนะ นี่มีตัวนี้นอกคอกตัวหนึ่ง กินเข้าไปครับงวับนี่แมวสลามเรืองแสง วู้น่ารักฮะ ใช้ได้เลยใช้ได้อยู่ ตอนนี้ก็เป็นสลามระเบิดนะฮะ สลามระเบิดผสมกับตัวอะไรดี คิดสิ เรามีน้ำผึ้งแล้วระเบิดแสงอยู่ในถ้ำแล้วก็อ่ะสลามระเบิดแมวไปเลยละกัน กินเข้าไปฮะงวบสลามแมวน้อยน่ารัก ระเบิดได้ด้วย ก็ไม่น่ารักเท่าไหร่แล้วล่ะถ้าระเบิดได้อะนะ อ่ะเอาเอาเอาไม่ต้องครบทุกตัวหรอกครับ เอาเป็นบางตัวก็พอเพราะว่าถ้าครบทุกตัวแล้วแบบโหโคตรเปลืองเนื้อที่เลยสลามชนิด แมวเอ้ยสลามชนิดระเบิด เปลืองเนื้อที่มากจริงๆสลามแมวระเบิด งับงับ งับพอแล้วมั้ง ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วแหละฮะไม่งั้นคงจะแบบ ระเบิดออกมาแน่ๆฮะล้นแน่ๆดูแล้ว ตรงนี้เราก็น่าจะปลูกต้นไม้นะครับ นี่เราก็ไปหาน้ำผึ้งมาใส่ตัวนี้ฮะ จะได้เป็นสลามหิน อืมอ่ะเดี๋ยวขายไปก่อนฮะ ตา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 โอ้เอามาเลยก็ได้ฮะ เอาน้ำผึ้งมาใส่สลามหินครับผม จะได้เป็นสลามหินน้ำผึ้ง ทั้งฟาร์มไปเลยนะครับ จัดปลา ใส่เข้าไปเลยฟิงงำงำงำ ไปกินกันเข้าไปฮะ นี่สลามหินน้ำผึ้ง เทสไม่มีอ่ะ อย่านอกคอกเพื่อนสิจ๊ะ อู้ตัวใหญ่ดีจังเลยนะฮะแล้วก็เป็นรสชาติน้ำผึ้งด้วย เดี๋ยวเราต้องเอา mint mango มาทำการปลูกนะฮะ mint mango โอเค เดี๋ยวกะอ่าเดี๋ยวออกไปสำรวจโลกดีกว่า ผมอยากได้เนี่ยฮะ อยากได้สลามอยากเห็นสลามทองอีกสักหนึ่งรอบ น้องๆเขาจะได้เห็นอีกสักหนึ่งรอบไง ไปครับลองดูดิเราจะบินถึงนู่นไหม ถึงไหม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 ถึงแน่นอน ฟ้าบเย้โหบินได้ไกลมากนะครับผม โอเค สำหรับ part นี้ก็อาจจะเป็น part สุดท้ายสำหรับ ตอนนี้นะครับรอให้มันอัพอัปเดตแล้วเราค่อยมาต่อกันนะครับอันนี้อาจจะเป็นอันสุดท้ายนะฮะเราจะไปดูเกาะฝั่งนู้นกันดีกว่าครับผมเรายังไม่เคยมา นี่เป็นเกาะ ที่เป็นเกาะที่ยังไม่มีสลามนะครับเนื่องจากยังไม่อัพอัปเดตนะครับแต่เราบินมาได้ก่อนนะฮะเนี่ยอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับผม เราบินมาได้ก่อนนะฮะเนื่องจากเรามี skill บินไงพอมี skill บินนี่แบบ chill ฮะจะไปไหนก็ได้ฮะ chill มากจริงๆนะครับรอฮะรอมันอัพอัพอัปเดตมานะครับโอ้ถ้าอัปเดตมานี่จะรีบมาเล่นให้ดูเลยนะจ้าน้องๆเอ๋ย ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรฮะเพราะว่าตอนนี้เรารู้สึกว่า เราครบหมดแล้วนะฮะสำหรับเกมสลามเฮ้ยตรงนี้อันตรายด้วยคืออะไรฮะตรงนี้จะต้องมีสัตว์ประหลาดอะไรที่อันตรายใช่ไหมเนี่ย ทำไมถึงขึ้นสัญลักษณ์รูปอันตราย ไปเดี๋ยวขึ้นหน้าผาครับ หรือถ้าเราจะเล่นสลามกันอีกเนี่ยเราก็จะเล่นเป็นไลฟ์นะครับแทนนะครับผมอันนี้มาเพื่อประกาศให้ทราบกันโดยทั่วถึง ไปไหนดีเรา ตอนนี้เราทำทุกอย่างแล้วไอ้ตัวนั้นก็ระเบิดแล้วไม่เอาเรืองแสง นะก็เหลือแต่ว่า เราไปเก็บอะไรมาแล้วก็เพาะพันธุ์ เยอะๆนะครับ แต่ตอนนี้อยากได้สลามสีทองอยากเห็นอยากเห็นอีกสักครั้งหนึ่ง เดี๋ยวไปไอ้นี่ดีกว่าฮะหา mint mango นะครับผมว่าปลูกผลไม้ไว้ หลายๆพันเลยก็ดีเหมือนกันนะ ไอตัวอ่าไอผลไม้ชนิด ไอผลไม้ที่เป็นลูกเบอร์รี่เนี่ยไอนี่ชอบเนาะ ไอตัวไอตัวหินชอบใช่ปะเอ้ยหรือตัวเรืองแสงนะน่าจะตัวเรืองแสงเนาะ เดี๋ยวเรามาเก็บไปนะฮะแล้วก็ไปทำฟาร์มทุกอันเลยดีกว่าเนาะ เราจะเอาผลไม้ mint mango แล้วก็อันนี้ฮะไม่โตสักทีเลยรีบๆโตสิ เฮ้ยโตแล้วโตยังยัง โอ้ยไม่เอาอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย ไปดูตรงนู้นดีกว่าฮะ ตรงนี้อาจจะมีก็ได้ ตรงนี้ก็ยังไม่มี นี่เลยฮะ บง ยังยังไม่แตก แตกออกมา เป็นน้องไก่ น้องไก่ไม่เอาฮะ น้องไก่พันธุ์พวกนี้เราไม่เอา ไปกันดีกว่า ไปดูโลกนั้นดีกว่า ไปเอาน้องไก่รายทางดีกว่ากลับบ้าน น้องไก่รายทาง หวังว่าจะยังไม่ตายกันหมดนะ น้องไก่รายทาง รอพี่ก่อน ดาดาดาสลามน้ำ เย่ได้มาแล้วครับ สลามน้ำ เดี๋ยวเราต้อง เอาพวกสลามนี้กลับไป มันจะได้มีเพื่อนเยอะๆนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วสลามเรานี่ดองขี้หมด กับแม่ไก่ลายทาง เอาเฉพาะแม่ไก่ลายทางเท่านั้น ไอวอนแม่ไก่ลายทาง แม่ไก่ลายทางจะชอบอยู่ข้างบนบน ไม่ใช่ทางนี้ ทางนี้มีไหม น่าจะโดนกินหมดแล้ว นี่ขึ้นทางข้างบนได้ด้วยฮะ ไปออกทางไหนวะเนี่ย ไม่เคยมาทางนี้เลยเนี่ย อันนี้มันทางบน ออกแบบไม่ต้องเข้าถ้ำฮะ แม่ไก่ลายทางชอบอยู่ตรงนี้ฮะ แม่ไก่ลายทาง โอ้โห โดนกินแม่ไก่ลายทางหมดเลย ลูกเจี๊ยบก็เอา เอาลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบมา ลูกเจี๊ยบมา ลูกเจี๊ยบก็เป็นส่วนหนึ่งของแม่ไก่ลายทางเหมือนกัน อยู่ไหนแล้ว มินแมงโก้เรายังไม่ยังไม่ตกสักอันเลยฮะ ต้องนอนก่อนแล้วมาอีกรอบหนึ่งครับผม แม่ไก่ลายทางหรือไม่ ไม่ใช่ ต้องการแม่ไก่ลายทาง สลามน้ำด้วย มา วับ เย่ สลามน้ำ แม่ไก่ลายทางมา ไม่เอาตัวนี้จะเอาแม่ไก่ลายทาง ยังอีก นั่นไง แม่ไก่ แม่ไก่ฉัน โอ้ย ตัวนี้นี่ นั่นไง เสียดายเลย ลูกเจี๊ยบก็เอา ไม่มีแต่ตัวขวางทางไม่ได้ไปไกลๆได้ไหม ดู ดูแต่ละตัว มันขวางหมดเลยฮะ ผมจะเอาแม่ไก่น้อยฮะ โอเคครับ ไม่เอาก็ได้ มา เออ ว้า ไม่มีอะไรเลย กลับดีกว่า แย่แย่แย่มาครั้งนี้ไม่เยี่ยมเลย ดาดาดา ไปไปอยู่กับเพื่อนแกไป เก็บก่อนครับ อื้อหือ กระจุยกระจายออกมา กระเด็นกระดอนกระจุยกระจายออกมาเต็มฮะ นี่ขนาดยังไม่ได้ฟีดอาหารให้นะเนี่ย ยังกระเด็นออกมาตั้งขนาดนี้ โอเคขายไปครับผม ขายไปให้หมดเลย เดี๋ยวสลามน้ำไปปล่อยด้วย โอ้โห ได้สลามน้ำมาต้องสามตัว ไปเอาไปปล่อยฮะ น้องลามน้ำ ปล่อยลงไปเลย เย่เริ่มมีแล้วฮะ เริ่มมีกลับมาเยอะแล้ว บัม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 ขายเลยฮะ โอ้โห ตังเยอะแล้วเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวออกไปดูตอนคืนดีกว่า เผื่อจะเจอสลาม ที่เขาลือกันว่าคือสลามทอง นะครับ หวังว่าจะเจอนะฮะ ขอหน่อยเถอะสลามทอง เดี๋ยวไปมองจากมุมมองที่สูงๆครับ อาจจะเจอสลามทองอยู่ก็เป็นได้ หรือเปล่า ถ้าจะยากนะฮะ จะเจอไหมนะสลามทอง สำรวจทุกที่ฮะ ตรงนี้ก็ไม่มี ไม่มี ไม่มี ผมเห็นแค่เสี้ยววินาทีครับ สลามทอง ครั้งที่แล้ว ที่เคยเจอครับ เสี้ยวแบบเสี้ยวจริงๆฮะ เห็นแบบปุ๊บ แล้วเขาก็หายวิ่งไปเลย มีไหมมีไหม ไอ้สลามเรืองแสงนี่ผมตกใจทุกทีนึกว่าสลามทองนะฮะ นี่เราลอด เราไม่ลอดอุโมงค์ฮะ เราขึ้นข้างบนเลย อัพไปสิครับ โอ้โห อัพไปเยอะๆฮะ อัพไปอีกสิครับ <laughs> มีแต่ให้อัพเต็มไปหมดฮะ อ่ะ ตอนเช้าแล้วเดี๋ยวไปลุยอันนั้นอีกรอบนึงฮะ ไปเก็บของ แล้วเดี๋ยวเราก็กลับมาครับผม แล้วก็พอแล้วนะครับ part นี้ part สั้นๆนะครับ อืม อัพไปให้หมดเลยฮะ part นี้เป็น part สั้นๆนะ เนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรแล้วนะครับ เพราะเราปลด achievement ทั้งหมดแล้ว สลามทงสลามทองแล้วก็เจอมาแล้วนะฮะ ถึงจะเสี้ยววินาทีก็ตามนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปหาของหาไก่นะครับ แล้วก็ ทำการ ทำฟาร์มนะครับ เพิ่มสัก สองสาม อันนะครับ เผื่อเรากลับมาเล่นจะได้แบบว่า แหลมๆนะครับ ของเยอะๆของครบอะไรอย่างงี้ โอ้ มีกล่องอยู่ตรงนี้ฮะ กล่องอะไรเอ่ย ป้าง วู้ นี่ไง เรากำลังจะกลับไปปลูกพอดีเลยอันนี้ โอเคได้มาแล้วคิวเบอรี่ที่เรากำลังจะไปปลูกนะครับ ที่เป็นนักแสดงและดาราช่องสามนางเอกนะครับ ทุยนั่นคิมเบอรี่อันนี้คิวเบอรี่ <laughs> เกือบแล้วเกือบพูดผิดแล้ว แม่ก็ช่างนะ ช่างไปคิดมุกอะไรก็ไม่รู้นะครับมุกเพื่อนเครียด อ่ะ โอเคไม่มีอะไร ไปเราจะไปเก็บไก่เก็บฉลามน้ำ เก็บ mint mango นะครับถ้ามีนะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรฮะ เราเอาแค่เท่าที่ พอมีก็พอแล้วนะฮะเศรษฐกิจพอเพียงนอ เศรษฐกิจต้องพอเพียงนะช่วงนี้ ลงไปเลย ฮัลโหลแม่ไก่ทั้งหลายข้ามาแล้ว มีมีมีเกาะมีมีมีถังมีถังอ๋ออ๋อผิดผิดผิด มีถังฮะเอาถังมาฮะไม่เอาตัวนี้ฮะเอาถังฮะ โอเคบึ้ง คิวเบอรี่อีกแล้วฮะ โอเคเดี๋ยวรีบไปดีกว่า รีบไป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 แม่ไก่แม่ไก่กำลังเกิดนะฮะตอนช่วงเช้าๆอย่างนี้ เราจะได้ได้ของครบครบ เอ๊ะข้างบนนี้มีอะไรหรือเปล่านะผมลืมอีกแล้ว ขอบินขึ้นไปดูหน่อย แม่ไก่ชนิดไหนเกิดตรงนี้เนี่ย ใช่แม่ไก่ลายเสือไหมใช่ด้วยนะฮะแม่ไก่ลายเสือ แต่พอดีว่า เราก็จะโดนแมวแย่ง เราก็จะโดนแมวแย่ง แมวตัวนี้มันจะชอบแย่ง แม่ไก่ลายเสือมันเป็นของเราเท่านั้น แล้วมันก็หมดเลยฮะโดนแย่งกินหมดเลย ไปฮะไปฮะไปฮะไม่เป็นไรฮะ ยังมีอีกที่หนึ่งนะที่มีแม่ไก่ลายเสือเยอะๆฮะแล้วมันไม่ค่อยจะกินกันด้วยนะครับก็คือเล้านี้เลยครับผม เล้าเลยฮะ ใช่เลยเห็นไหม ปั๊บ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 เต็มเลยฮะแม่ไก่ มีอีกเปล่า โดนกินไปแล้วฮะ mint mango อ๋อนี่ไง mint mango โอ้โหครบเลยครับรอบนี้ แม่ไก่ mint mango ใช้ได้ เรียบร้อยไปหมดแล้วนะฮะหันไปคิดตังค์แป๊บเดียวหายมืด นี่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 ตัวนี้ยังใช่ตัวนี้ยังเหลือ มามามาหมดเลยฮะ มาให้หมดฮะลูกไก่แม่ไก่ผมขอ ขอทั้งเผ่าพันธุ์นะครับ โอเคน่าจะเพียงพอแล้วนะครับไป กลับบ้านดีกว่าไปทำสวนทำไร่กันดีกว่าครับเพื่อนๆ ฟิง เยี่ย นี่เลยดินแดนปลูกผักของเราต้องอยู่ที่นี่เท่านั้น มาเดี๋ยวเราทำสวนกันไว้ดีกว่าครับผม แม่ไก่นี่แบบชุลมุนมากแถวนี้มาตรงนี้จะเป็นสวนคิวเบอรี่ของเรานะครับผม garden เย่ ปลูกไปเลยฮะ เอาเลยฮะ จัดเต็มฮะสำหรับสวนของเราฟิงเข้าไปนี่ต้นคิวเบอรี่ เรียบร้อยฮะ เรามีคิวเบอร์รี่แล้ว งับ ดาดาดา แล้วก็เอาแม่ไก่เฮนเฮนไปไว้ในเล้าไก่ฮะ จ้าดังไก่แก่ สงสัยจะแก่เกินไป เดี๋ยวไปฟีดไว้เลยดีกว่านะฮะพวกแก่ๆมาพวกแก่ๆมา ทำไมเจ้าแก่เยี่ยงนี้เนี่ยเจ้าอย่าเพิ่งแก่สิถ้าเจ้ารีบแก่ข้าก็จะไม่ได้เนื้อดีๆของเจ้า ฟีดเข้าไปเลยฮะไอ้ไก่แก่ ไปเอาไปเลี้ยงอะไรดี นี่เอาไปเลี้ยงแมวดีกว่า มาเลี้ยงแมวบ้างฮะ บักปับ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  มาดึงออกมาฮะเอาไปขายครับผม เก็บได้เยอะแล้วตอนนี้เก็บในตัวได้หกสิบอันนะฮะแท้งเราใหญ่มากตอนนี้ อ่าเอานี้ไปใส่เลยฮะปั๊บเรียบร้อยนี่คือการทำสวนของเรา ของเราของเรา ไหนดูเซ่ตอนนี้มีราคาอะไรขึ้นไหม ว้าราคาตกฮะราคาสไลม์น้ำเพิ่มนะฮะ โอเคเดี๋ยวเปิดตรงนี้เพิ่มเลยฮะ ปั๊บ เปิดเยอะๆเลยฮะปั๊บ นี่เลยนะฮะมีสี่ด้านโอเค ด้านนี้จะเป็นการเก็บพอร์ตลาวานะครับเนื่องจากเราจะรอให้ราคาขึ้นเราค่อยขายไงนะเราเป็นพ่อค้าหัวหมอ นะถ้าตลาดราคาไม่ขึ้นเราก็ไม่ขายครับผม นี่เลยฮะตอนนี้ไอ้นี่กำลังราคาขึ้นนะน้ำกำลังราคาดีขายไปเลยจ้าอย่าไปรอช้า เดี๋ยวไปดูก่อนด้วยว่า โอ้โอ้โอ้นั่นหลุดอีกมาละหลุดมาหลุดออกมาอีกแล้ว ชอบหลุดฮะตัวนี้ไม่ไหวเลย เข้าไปอยู่ในกรงสิครับ อย่าหลุดกันออกมาเยอะสิ แม่ไก่เรา อุโดอะ เอาไก่แก่ไปกินเอาลูกอ่ากินเข้าไปฮะไก่แก่ เดี๋ยวแบ่งไปอีกสักตัวหนึ่งฮะ รู้สึกว่าจะเยอะเหลือเกินนะฮะ จัดสรรทรัพยากรจะไม่ถูกอยู่แล้วไปอยู่ในนี้ไปเลยลูก แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องดูดไก่อีกนะครับ โอ้โหงานเยอะจริงๆมาน้องไก่มา เดี๋ยวเราต้องเอาทั้งผลไม้ทั้งไก่เลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปขายพอร์ตก่อนครับ ไปขายพอร์ตก่อน ปั๊บ ขายเลยปั๊บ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 โอ้โหราคากำลังขึ้นเลยสไลม์น้ำ ไป เดี๋ยวไปเก็บไก่เก็บอะไรมาฟีดไว้นะฮะมาครั้งหน้านี่แบบโอ้โห เขาเรียกว่าไงดี นะครับรวยเลยฮะมหาเศรษฐี มา มาขอหน่อยเถอะ สลามน้ำหมดอายุเหรอวะเนี่ยหายไปไหนสองตัวนั้นหายไปแล้วนะฮะสงสัยจะหมดอายุ หมดอายุแล้วหายตัวไปนะฮะสลามน้ำ มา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 ไก่ไก่ ข้าขอเจ้าไปให้อาหาร ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มไก่ชัดๆอ่ะไก่เยอะมากจริงฮะ ดูสิ มันจะเก็บไปหกสิบตัวครับมา มา มาเยอะๆเลยฮะน้องไก่ ปอบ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  ดูดไปฮะดูดไปฮะอยู่ในพุ่งหญ้านี่ก็น่าจะเยอะฮะ มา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 น้องไก่มา เจ้าจะต้องเป็นอาหารให้กับสลามของข้าเจ้าไก่น้อย เต็มมาแล้วฮะห้าสิบตัว โอเคเดี๋ยวไปฟีดไว้เลยฮะ ห้าสิบตัวของเราเยอะมากจริงๆนะครับ น้องไก่ เอาไปให้ตัวไหนกินดีนะน้องไก่ธรรมดา น้องไก่ธรรมดา ตัวนี้น่าจะกินได้นะครับ โอเค อัปเกรดไปเลยฮะอัพไปให้เต็มๆนะฮะ โอเคจัดไป เดี๋ยวพี่เอาน้องไก่ให้กินนะน้องไม่ต้องกลัว น้องได้อร่อยหนำใจแน่ไปเลยฮะน้องไก่ สามสิบตัวให้ไปเลย กินเข้าไปฮะสามสิบตัวแล้วก็เอาน้องไก่ไปให้ในถ้ำหน่อยฮะในถ้ำเราไม่ค่อยได้ไปเลี้ยงมันเลย นี่เลยฮะ ไปกินไก่เข้าไปน้องเอ๋ย เรียบร้อย ในถ้ำนี้มีอะไรไหมเนี่ย น่าจะแบบว่าช่วยเรื่องความมืดอย่างเดียวนะครับผมน่าจะไม่มีอะไรโอเคครับสำหรับ part นี้ก็ไม่มีอะไรฮะฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับนะชิวๆนะมาเล่นกันชิวๆนะครับเดี๋ยวถ้ามันอัปเดตเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับโอเคสำหรับวันนี้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆตามนี้เลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ จี ที เอวีกับผม Gunnerism และก็ฝรั่งเช่นเคยเงยเงยเงย
อย่าลืมแนะนำเพื่อนๆให้มาดูด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
มาวันนี้เราอยู่กับรถดับเพลิงนะครับนะวันนี้เราจะมาเล่นสงกรานต์กับทุกคนเอ
เล่นสงกรานต์
อ ฟิวดูหน้าป้า
โย่
เหมือนไม่เจ็บปวด